Didn't even get to cross.
บอกเพื่อนเจ็บไว้เอ้ย
ก็โดนรถทุกเม็ดไงก็บอกอยู่ว่าโดนรถทุกเม็ด
ซากซากซาก ไว้เอ้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนผมโคตรเหนื่อยอ่ะผมนั่งขับมาอยู่ช่องหนึ่งแล้วมีเพื่อนกูยังยิงไม่ร่วงเลยที
มันยิงยากเพื่อน
ไอ้เหี้ย
นี่บอกเปลี่ยนพี่บ้านผมอะ ผมจะยิงพี่เบนซ์นะดิ
พอแม่สองกูจะยิงยางมันยิงไม่โดน
ผมจะยิงพี่เบนซ์แต่พี่เอาหัวมาบังให้พี่เบนซ์ทำไมวะ
นั่น
อ่ะ เลยจะเลินด้วยมึงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแบบพาไปมอเตอร์ไซค์สองกันดีกว่ามีมอเตอร์ไซค์สองดีกว่าไอ้เนี่ยบักเก็ตอะแต่ไปเล่นปั๊มกัน ชัดจามอีกแล้ว
โว้โหโห ทิ้งมันแล้วโยนลงไปไกล
โอ้ยกูตาย จบตาเดียวพักแล้วคนดู
ไปหกโมงไปนอนเลยว่ะ
ผมไม่ไหวแล้ว
อะไรนะฮะ
จบตาเดียวพักแล้ว ไปไปนอนก่อน
พักไปยังวะ
ไม่ไหววะมันจามอย่างเงี้ยก็แม่งไม่ชอบ
คือของหวานกิน
ไปนอนสักชั่วโมงหนึ่งก็หายแล้ว เฮ้ยไอเจ
รถมารถมา ทิมเราปะเนี่ย
เฮ้ยช่วยกูหน่อยมีคนจดเนื้อต่ำหลังปั๊ม
เนินต่
ผมขับซ้ายได้ฮะ
ได้หลังปั๊มอ่ะพี่เบน
ำจอดหลังหิน เฮ้ยมีตัวค้ำ
โหกูเละ
หนึ่งมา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 ไป
พวกกูเละพวกกูเละพวกกูเละ
โอ้โห
เอเอ
ไอ้เหี้ย
โอเค
โถ่เอ้ย
ตองทันปะจะเล่นปะ
ไม่ทันแต่จะเล่นวะล่ะ
ไม่เล่นตอนนี้ก็ขับไปเสิร์ฟแล้วอะ
เคยกินแก้แพ้ นาโซดินไหมครับไม่เคยกินนะครับ
โอ้อะไรวะสองคนนั้นโอ้
กูออกมารับเลย
ออฟจอ
ว่ากูออกไปละเอาเขาว่าดิไอ้เหี้ย
จอ
<laughs>
เออ ยิงต่อได้นะ
มันเป็นตัวไหนครับ
จะยิงใครต่อ
โยนเกมจะลง stream แย่ๆไม่ให้โยน จะออกไปฆ่าเขาว่าดิเมื่อกี้เนี้ย ถ้าจบตอนเนี้ยผมพักแล้วคนดูว่าผมพูดจริงผมแม่งไม่ไหวว่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะไปนอนพักแล้วก็เดี๋ยวตอนหนึ่งทุ่มผมมา stream
เบนดูขึ้นรถดิพี่เบนเต็มเลย
ตอนซ้อม
เข้าหัวแล้วนึง รถจิ๊บเข้าหัว
ซ้ำเหรอ
มันมาเอาพวกมึงแน่
ใช่
มาว่ะ
ทีมบ้านซ้ายต่อ
เออขึ้นบ้านเหลือง ตัวขับเจ็บ
เฮ้ยเอาบักกี้ดิมึงดูบักกี้ดิดูบักกี้ดิบักกี้คนเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้คนเดียว
เอาดิลุมดิ
โอ้โห
เออ่สตาร์ลิกโนหนึ่งนี่ไอ้ไก่นี่หว่าใช่ไหม
เย็ดแม เมื่อกี้มาเดี๋ยว
ต้องช่วยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้มันเน็ตไว้
เฮ้ยระเบิดไอ้เบนซ์
เฮ้ยเบน เหี้ย
ขึ้นมาแล้วพี่เบนซ์ ไป
<laughs> ทำมันนะ ไอ้ควายไก่เอาเล่นมาดิ
เดี๋ยวผม
ปาความไปก่อนเบนซ์
เฮ้ย ตัดขึ้นได้ไงวะ
เอากันเหมือนกันมันเป็นยาเม็ดสีอะไรครับ
ทำยาแป๊บ ไปเล่นบ้านเล็กปะเดี๋ยวผมออกไปเล่นบ้านเล็กให้
น่าไปเล่นเหมือนกันนะแต่มันเคาะอยู่ฝั่งนึงอะ
แต่ผมไม่มีหมวกว่ะ
เก็บดิ
ไม่หมวกวะ
ว่ากูยิงเข้าหัวมันเลยน่าจะเหลือนะ
เออเข้าหัวไปเลย เฮ้ยอะไรมึงเห็นกูเนี่ย
ไอ้เฟิร์นขอยศดิขอยศหน่อยดิ
ว่าไง อ่าว่าไง
ขอยศหน่อย
อาจะทำอะไร
อะไรยังได้ไก่
เห็นอีไม่ได้แต่มันไม่ติด
โอ้ยเฮีย
ไอ้ควายไก่ทำเป็นห้าวนะมึงอ่ะไอ้โง่
ได้หมวกไงตอง
อะไรอะไร
ตายไปดิควายไอ้สัตว์นายหี หาพ่อมึงไง
บ้านเหลืองตี้ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่เหลือตีใครไม่รู้
บ้านเหลืองคุณตี้อ่ะพี่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะพี่อยู่บ้านใหญ่
เฮีย แม่งยิงรถแทบระเบิด
พี่พี่เบนซ์ทำไมน้องมาฆ่าผมอ่ะ
เออไม่สวยไม่สวยเบนไม่สวย
<laughs> ก็มึงเข้ามาโง่อ่ะไอ้เหี้ย
เอาไปแล้วกู
เข้ามาโง่จริง
นี่พี่ไม่พี่ไปร้องเพลงไม่มีเวลาเตรียมใจเหรอ
คิดว่าว่าจะไปปาดตาม
เออไม่ไปป่าดมัน
ไอ้เหี้ยกูอยู่ในปั๊มกูนึกว่าคนเดียวไอ้สัตว์เย็ดแม่
ไอ้หนึ่งกลุ่ม น่าตัวเดียวกับที่กูลง
เอาอ๋อที่ปั๊มเมื่อกี้พี่เบนซ์เหรอ
ก็เหลือตัวเดียว
ไม่ชัวร์ว่ะ
เออ
แต่ตัวเดียวน่าเสี่ยงเลย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าคนเดียวพวกกูเลยวิ่งออกไปสองคนอ่ะ
ตอนนี้ก่อนแล้ว
พวกกูภาษาแยกเล่นกันเล่น
ได้สองกูป้าระเบิด
อยู่ข้างบ้านวะ
ไอ้เหี้ย
ไม่โดนยิงมาเนี่ยข้างหลัง
โอ้ยที่นี่เขายิงกูจังเลยสัตว์
แปลว่าเหลืองเดี๋ยวเหี้ยบ้านเหลืองยิงโจกิวะ
ถ้าฝั่งขวาไม่มีใครยิงแล้ว
เดี๋ยวแม่งน่ารำคาญสัสสามตัวเยอะ
เฮ้ยบนหลังคาบนหลังคา
เจ็บปะ
ไอ้ไก่ไม่ได้แรงเหรอไก่
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่โดนเลย
ไม่ได้เล่นพี่
แม่น้ำมาเข้าก็ได้นะ
เล่นดิ
ลองขึ้นก่อนที่ขวามี
โอ้ซอยหมื่นแปด ไอ้เหี้ยกุ้งตายโคตรนานเลยไม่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 เยอะหมื่นหนึ่ง
ไอ้เฟิร์สเติมเท่าไหร่เฟิร์ส กี่แสน
หมื่นหนึ่ง
เฮ้ยจัดโมไม่เล่นเหรอจัดโม
หมื่นพ่อมึงดิ
เล่นเขา
กูเล่นอยู่
ไม่เล่นเหรอ
เล่นโถฮัลโหล
แต่ไม่ได้แต่เออแต่ช่วงนี้ไม่ค่อย
ใช่เหรอ
ว่า
ได้เล่นแล้ว
ไม่เป็นไรแล้ววะไม่เป็นไรแล้ววะ
พัก เวลสามห้าเอง
มาเคเคแป๊บนึง
อ้าวไม่เล่นเลยนี่หว่า
เออรอ open beta ดิแม่ง
ไม่ไม่ไม่หวดบอสอยู่
อ๋อ
แบงค์เติมเยอะนี่
โอเค
อะไรนะ
เอ่
เติมไปเยอะนี่
อไม่เต็ม
เยอะหมื่นสองหมื่นเพื่อนเติม
ไอ้เหี้ยแต่
สั้นมา
ดี
ถ้า
ยัดมึง
โอ้
มึงเล่นแบ็คมันจะว่า
สองหมื่นสองหมื่น กูเห็นพวกมึงบอกไอ้เหี้ยยิงไอ้เหี้ยเฟิร์สประมูลไอ้ไอ้นะ
เฟิร์นบ้าไอ้เฟิร์นเติมอยู่
ไอ้สัตว์
ไม่ไม่ไม่เรื่อง
คนเดียวเลย
ส้นตีน
มากนะกับพวกกู
ไอ้เราได้ยังไอ้เฟิร์ส
เออมันเติมอยู่คนเดียว
ไม่บ้านเหลืองเหลือเยอะนะ
การ์ดเอาฮีโร่อะ
อ๋อปัญหาก็ไปดิเด้งดิ
โมมันเอาทั้งดาบทั้งออกกิโลเมื่อกี้มันหูเต็งอีก
เออมันเอาดาบออกฮีโร่หมดเลย
แค่เอามา
ได้
โอ้ยตามสบาย
ที่ล่าสุดเมื่อเช้ามันใส่หูเต็งไปอีกเพื่อน
เออแค่ buff
ใช่เหรอ
แค่ buff พอ
เออ
เออ
ไอ้ได้ก๊อปอะ
เดี๋ยวโอไม่เดี๋ยว open กูมีอยู่แล้วมีตัวหลักอยู่แล้ว
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟดาบทองเล่มเดียว
หลักอยู่ป่าปลายป่าปลาย
นิดเดียวนิดเดียว
แต่เฟิร์สบ้าสุดไอ้เฟิร์สมาอยู่เลย
ได้ได้เฮีย
你就拿几趴？
เย็ดแม่ปูหน้าหี
对，大概。
เมื่อวานกูส่งไอ้คิวคิวไปให้ดูเห็นยัง
อ๋อไอ้ที่มึงส่งให้กูเลย
เออนั่นน่ะโน้ตหนึ่งไต้หวันไม่สัตว์
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้องยอม
เอ้ยแต่ตัวนี้มึงไอ้ที่ที่ว่าไอ้ damage ล้านหนึ่งอะนะ ใช่ปะ
อะไรนะ
ไอ้ที่ damage
damage แสน damage แสนหนึ่ง
เอาแสนเออ damage แสนหนึ่ง
ยิงยิงทีสามล้านกว่า
อ๋อไอ้ไอ้ที่นี่คือโนหนึ่งไต้หวันเนาะ
เออโนหนึ่งไต้หวันมันเติมไปห้าล้านแล้วอะ
มันแพงที่อะไรวะเพราะอาวุธสุดท้ายเอาไอ้พวกประดับที่อะไรมันก็ใช้
ตีบวก
standard อ๋อแต่บวกใช่ปะ
ตีบวกเพื่อน
บวกแล้วก็อัปเกรดของทองไงพี่มันอัปเกรดของทองอีกนะ
ตีบวกกับออฟแมว อัปเกรดของทองไม่เท่าไหร่เฟิร์สเหมือนทำของทองชิ้นนึงแต่ตีบวกกับออฟแมวเนี่ยมันของจริงไงสัตว์ แล้ว